ปีหน้า จะเยอะ เท่าปี67ไหม
เยอะกว่า เยอะตั้งแต่ต้นปี แล้วก็ ประเทศใกล้เคียงมีสึนามิซึ่งเราอาจจะเจอพวก after shock ด้วย ก็คือเรื่องของแผ่นดินไหว รายการพี่ก็พูดเลยแล้วกันเนาะ <laughs> พม่า
จากกรณีเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่จุดศูนย์กลางอยู่บริเวณประเทศเมียนมาที่ละติจูด 21.682 องศาเหนือ ลองติจูด 96.121 องศาตะวันออก ขนาด 7.4 ความลึก 10 กิโลเมตร ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของอำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน ประมาณ 326 กิโลเมตรทำให้ประเทศไทยได้รับความรู้สึกสั่นไหวบริเวณกรุงเทพมหานคร ปริมณฑลภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคใต้ขณะนี้ทางกรุงเทพมหานครได้เปิดศูนย์พักพิงชั่วคราว 11 แห่ง เพื่อรองรับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวที่ไม่สะดวกกลับที่พักหรือไม่มั่นใจในความปลอดภัยของที่พักอาศัย เจ้าหน้าที่เทศกิจได้เข้าตรวจตราเพื่อความปลอดภัยพร้อมจัดหาน้ำและรถสุขาเพิ่มเติมเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนสำหรับศูนย์พักพิง 11 แห่งก็ประกอบไปด้วย 1. ศูนย์บริการผู้สูงอายุดินแดงรองรับได้ 50 คนว่าง 20 คน 2. บ้านพักสูงอายุบึงสแกงามรองรับได้ 100 คนว่าง 100 คน 3. บ้านพักผู้สูงอายุบางแคว่าง 15 คนรองรับผู้สูงอายุ 4. บ้านพักผู้สูงอายุดินแดงรองรับได้ 70 คนว่าง 20 คน 5. ศูนย์กีฬาบางมดรองรับได้ 100 คนว่าง 100 คน ต้องเตรียมเครื่องนอนและของใช้ส่วนตัวมาเอง 6. ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดงอาคารกีฬาเวท 1 รองรับได้ 300 คนว่าง 300 คน ต้องเตรียมเครื่องนอนและของใช้ส่วนตัวมาเอง 7. สวนลุมพินีเขตปทุมวัน 8. สวนเบญจสิริเขตคลองเตย 9. สวนเบญจกิติเขตคลองเตย 10. สวนจตุจักรเขตจตุจักร 11. สวนสันติภาพเขตราชเทวีค่ะ และล่าสุดในตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมในโซเชียลก็มีการแชร์คลิปหมอปลายพรายกระซิบเคยไปออกรายการของกอล์ฟเบญจพลนะคะและได้ทำนายเอาไว้ว่าจะเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวในช่วงเดือนมีนาคมปี 2568 ค่ะ
ปีหน้า จะเยอะ เท่าปี67ไหม
เยอะกว่า เยอะตั้งแต่ต้นปีเรื่องอุทกภัย แล้วก็ ประเทศใกล้เคียงมีสึนามิซึ่งเราอาจจะเจอพวก after shock ด้วย
คุณมั่นใจเลยนะเรื่องนี้
มั่นใจ
ให้เตรียมตัว
เตรียมตัวค่ะเตรียมตัวพวกสัญญาณเตือนภัยแล้วก็วิธีการหนีอะไรพวกนี้
ป้องกัน
ก็ช่วงประมาณ กลางของกลางปีอะ ชัดแล้ว
กลางของกลางปี
จ้ะ
เดือนที่3เดือนที่4
ประมาณนะ
ประมาณนะ
ค่ะ
อาจจะมีคลาดเคลื่อนบ้าง
ใช่ขอให้ไม่เกิด อยู่ประมาณช่วงครึ่งปีแรกเหมือนกันก็คือเรื่องของแผ่นดินไหว รายการพี่ก็พูดเลยแล้วกันเนาะ <laughs> พม่า เพราะฉะนั้นจังหวัดที่ใกล้พม่าเตรียมตัว กรุงเทพรู้สึกถึงการสั่นสะเทือน ใช่
คุณระบุเลยเหรอ
ระบุ